สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ราคาทองเปิดตลาดเช้าวันที่ 8 มกราคม 64 ราคาทองประจำวันนี้ 8 มกราคม 64 คงที่เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา โดยราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 27,750 บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Traders Association เมื่อเวลา 9:24 น.ที่ผ่านมาทองคำแท่งในประเทศ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 27,150 บาท ขายออกที่ราคาบาทละ 27,250 บาท ตามประกาศครั้งล่าสุด ขณะที่ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,666 บาท 44 สตางค์และขายออกอยู่ที่ราคาบาทละ 27,750 บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 1,911.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์สรุปราคาทองคำวันที่ 8 มกราคม 2564 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 27,150 บาท ขายออกบาทละ 27,250 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 26,666 บาท 44 สตางค์ขายออกบาทละ 27,750 บาท ทางนี้ราคาทองเปิดตลาดเช้าวันที่ 8 มกราคม 64 ครั้งที่ 1 คงที่ไม่ลดไม่เพิ่มครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ